บอกไง ท่านี้สำหรับคนท้องผูกที่ขี้ไม่ออกถ้าทำแล้วจะถ่ายออกทำแบบนี้10 ครั้ง
อ่า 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 อ่า
แล้วก็แบบนี้10ครั้ง
อ่า
แล้วก็แบบนี้10ครั้งแล้วจะถ่ายออก
ระบายดีไหมครับ
ระบายดีครับนี่
เป็น
สองสามรอบแหละ
เขาเรียกว่าเป็นธรรมทานเนาะ
อืม
สำหรับคนเรือที่ ถ่ายท้องไม่ดี <laughs> ระบายไม่ดีนะ
เออที่ระบายไม่สะดวกไม่โล่งอย่างนี้ต้องแบบนี้
เออ เนื่อง ผักไม่ได้กินผัก
อืม
ด้วยเนาะ
นั่นแหละ
ขาดผักด้วย นะเอามาอีกทีเอาลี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 เอาอีกรอบที่เอาอีกรอบหน่อยเอาอีกรอบหน่อยท่าไหนนะครับ อีกทีอีกที ท่าไหนสามท่าสามท่าใช่ไหมครับ
ท่านี้10 ครั้ง
อ่า อ่า10ครั้ง
แล้วก็ท่านี้10 ครั้ง
อ่า
แล้วก็ท่านี้10ครั้งจะถ่ายคล่อง
อ่า อ่า
จะโล่ง
อ่า
มันจะถ่ายถ้าไม่ถ่ายไม่ได้กินผัก
อันนี้อันนี้เจอเกิดจากประสบการณ์เองนะครับ
ใช่ลองเองมากับตัว
เออ
ไปนั่งแล้วมันไม่ถ่ายก็ลองทำดูมันถ่าย
เออ เออ
ใช้ได้จริง
เออใช้ได้จริงนะโอเคครับขอบคุณครับ
ใช้ได้จริง